อาการเสียของปั๊มน้ำซัมเมอร์นะครับ บ่อนี่ ทราย ไหลลงบ่อตลอดใส่กันสุดบ่สุดบ่ส้น บ่ส้น พื้นหินนะครับ ทำให้ ทราย ไหลรั่วลงไปบ่อบาดาลนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ปั๊มเสียแม้แต่ของคุณภาพดีส่ำไรก็เสียครับถ้าว่า ทรายไหลลง นี่ก็เป็นไฟเบอร์กลาสแบบแข็งฮะ หมุนไปเสียดทานไปเรื่อยๆครับอลูมิเนียมกับบ่อยู่ครับ ใบสแตนเลสอลูมิเนียมใบสแตนเลสนะครับ กะบ่อยู่เอาบ่อยู่พังหมดนะครับ สำหรับปั๊มน้ำพลังงานแสงก็ถือว่าคุ้มนะครับใส่พลังงานแสงจาก มาลงแรกๆก็ จากไผ่พึ่งปลูกนะครับเดี๋ยวนี้ก็สูงเป็น8 เมตรแล้ว อายุเขา2 ปี8 เมตร สนุกเพิ่น ต้มขายส่งตลาดตลอดนะท่าน อันนี้ก็ มาเปลี่ยนปั๊ม ลงให้เพิ่นอีกแต่ว่า ปัญหาสิพ้อคือเก่าบ่ก็ คือสิ ก็เบิ่งน้ำเอานะครับว่า น้ำไหลออกจังใดถ้ามีทรายน้ำก็ให้ยกขึ้น ต้องระวังแน่นะครับ จังสิป้องกันได้ ระยะหนึ่งนะ ถ้าปล่อยทรายไหลออกตลอดก็คือสิเจอปัญหาแบบนี้นะครับปั๊มพัง ถ้าสะอาดใน 4-5 ปีอยู่ได้นะครับปั๊มเขาอยู่ได้ฮอด 4-5 ปี สำหรับบ่อสะอาดนะครับ แต่ก็ เจอปัญหา ลักษณะนี้ ก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนปั๊มเพราะว่าปั๊มจะชำรุด ปัญหาทราย ไหลลงบ่อทราย ที่ เจาะบาดาลแต่ว่า เฮ็ดให้ทรายรั่วลงนะครับ ก็ลงทุนไปแล้วก็ต้องได้ใช้ บ่อเก่าเพราะว่ามันลงทุนแต่ละเทื่อก็ เจาะเทื่อละหลายเงินนะครับหลายพันหลายหมื่น แต่สำหรับบ่อนี้ก็เรียกว่าบ่อน้อยนะครับเจาะหลักหมื่นต้นๆนะครับ สำหรับของลูกค้านะครับเพิ่นว่าจังซั่นหมื่นต้นๆก็ เลยจำใจต้องใส่ไปนะครับ แต่ว่าก็คุ้มอยู่ดอกเพราะว่า2 ปีแล้วไผ่ก็จนใหญ่ สำหรับทีมงานสร้างเฮาก็ แนะนำกันดีๆเด้อเรื่องทรายไหลลงบ่อนี่ เฮ็ดให้ปั๊มพังง่ายเสียง่ายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ